เส้นทางผ่านนะครับ ระหว่างการเดินทาง
เนาะ ผมเปิด40ตัวแล้วโอเคแล้ว อยู่ได้เบิดมือ
หมอก ยังปกคลุม เป็นระยะนะฮะ
โอ้ยข่อยก็ลืมเช็ค ริมน้ำ
ดูตลิ่งของข้างๆนะครับ อาจจะมีการปลูกพืชนิดหน่อย เพื่อนๆอาจจะรอฟังบทกวีจากเขียวสัมพันธ์ แต่ว่าเขียวบอกว่า
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ